ดูนะเริ่มจากการ ทบทวนเรื่องการเลี้ยงบอล บอลอยู่กับเท้าบอลเลี้ยงไปกับเท้าจังหวะสุดท้าย ถึงมาแก้นู้น เราจะไม่ดึงแล้วเราใช้ควายแบบนี้ใช้ควายกลับมาแบบนี้ เห็นไหมนิดนึงเห็นไหมซ้ายห่างนิดนึงนะแล้วบิดตัวมา แล้วก็แปบอลกลับมาให้เพื่อนเอานะ เนี่ยบอลติดเท้า นะมาเงยหน้าขึ้นมา ปึ๊บตรงนี้ไขว้ เห็นไหมดึงปึ๊บกลับมาแปปึ้งเห็นไหม ไขว้ นั่นแหละ โอเคดีมากมา บอลอยู่กับเท้า ยังก้มหน้าไป ไปได้ แต่บอลไปเลยเข้าทางซ้ายนะบอลออกมาเลย ไล่ มาขึ้นมามาไปซ้าย อะไรช่วยน้องบอลแรกบอลที่ตัวแต่ใครได้ได้เลยได้เลยได้เลย มาบอลมาดึงออกมา ไป 30 วิ ไปมา 8 7 6 5 4 3 2อันที่สอง พอถึงอันนี้ดึงกลับมา ดูนะคราวนี้ออกนู่นก่อนนะออกขวาก่อนแล้วนะเนี่ยมาฮึบดึง อันนี้เข้าทางด้านนอกไปฮึบ ไว้ เงย ดัน เห็นไหมแค่นี้เองมา ดึง นั่นแหละได้แล้วเข้าทางด้านนอก ไว้ดีมากคุณดูกุเ เร็วเร็วทำเร็วทำเร็วเลยทำเวลารอบเราทำเร็วเลย แม่นแม่นบอลแม่นแม่น หนึ่งไป ไป เออ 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 มา เราเข้าทางนอก ไป30 วิ โอ้ได้3ปุ่มมา2 นาทีอ่ะ เดี๋ยวพี่15 อยู่เชือกนะตอนส่งบอลเงยหน้าทุกครั้งพุ่ม ไปยอมมึง ไม่เป็นไรดึงก็ได้ เราทำเต็มที่แค่นี้แค่2 นาทีเนี่ย ได้ประโยชน์มากกว่าทำครึ่งชั่วโมง แล้วเราทำเรื่อยๆเฉยๆไม่มีประโยชน์เลยเห็นไหมทำไมโค้ชถึงว่าเวลาให้บอลแล้ว ต้อง speed ตามมากล้ามเนื้อ เราจะได้ชินกับการที่เราเล่นบอลเร็วกับการที่เรา speed เร็วดูนะรอบนี้ ดึงตรงนี้เหมือนเดิม แต่ตรงนี้ล็อกได้ข้างทางด้านในดูนะเนี่ยมา ดึงบอลกลับมาเลยปุ๊บเห็นไหมเข้าทางด้านในปุ๊บม้วนกลับมาตรงนี้เข้าทางด้านนอกปุ๊บ เห็นยังเห็น มา ดึง เข้าทางด้านใน ได้ดึงเข้าทางด้านนอก เว้ย นั่นแหละได้ดึง ใช้บอลดิ บอลแต่บอล ดึง เข้าทางในเข้าทางในเข้าทางในมิกมามิกดึง มายัดเข้าทางนอกมา มานั่นแหละมา เดี๋ยว ปึ๊บยัดเงย ดิวเร็วดิวเงยหน้าดิวเงยหน้าอย่าก้มหน้าอยู่นี่ marker อยู่นี่ นั่นแหละ30เดี๋ยว ออนแต่บอลมาข้างเกินแต่บอลไปนะปุ๊บเร็ว20ปุ๊บเร็วเร็ว เร็วเร็ว มา ยัด10มาหอนมา หยุด มาเลยเพื่อน ม้วน เหนื่อยไหม ให้บอลสู้โอเค ยืดยืดนี้ เนี่ยดึง แตะเห็นไหมดึง ดึงแตะเห็นยังดึงเข้าทางด้านใน โค้ชเคลียร์ แล้วยัด เรามาด้วยความเร็วเพราะฉะนั้น ต้องมีสมาธิกับลูกบอลอย่าให้บอลหนีเท้าเรา เร็วเลยเร็วพร้อมเร็ว เข้าทางใน เข้าทางในม้วนยัดอะไรดีบ้างนะ ดีบ้างจ้าพุ่งพุ่งไปไหนก่อน อย่าลืมนี่ไป ดึงให้ถอยหลังกลับมาก่อนนะ ถอยแตะ มาแรก เข้าทางใน ถูก เดี๋ยวมาหอมแรกดีบ้างเหรอ ดิว เฮ้ย เวลาส่งบอลเสียงบอลต้องปึ้งเลยไม่มีเบา ยัด พร้อมพร้อมเวลาแตะบอลข้างนอก พุ่ง ล็อกเข้าได้นะ โค้ชมาลงทีมเนี่ย โค้ชเหนื่อยเวลาเล่นไม่ใช่ไม่เหนื่อยแต่ว่าคนที่มีความฟิต เราจะหายเหนื่อยกลับมาเลยเห็นไหมเราจะว่าเราเลี้ยงปุ๊บ speed กลับมามาพักแต่ถ้าคนที่ไม่ฟิต ระบบหายใจไม่ดีมันจะเหนื่อยนานมันจะ พักนานเวลาลงไปเล่นมันจะเสียเปรียบคู่ต่อสู้ มา ดูนะรอบนี้ ใครเข้าทางด้านนอกรอบแรก ครั้งที่สองเข้าทางด้านในดูนะแบบนี้ตรงอย่างเดียว นับ เห็นไหมตอนส่งบอล โค้ชรู้ว่าเพื่อนอยู่เนี่ยแต่โค้ชเงยหน้าทุกครั้ง เพราะว่าเราจะได้ชินกับความแม่นยำ